สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วเนาะ แม่คนมือบอนมีต้นไม้สวยๆบอนมีชื่อเนาะ เอามาจำหน่ายอีกหนึ่งรอบเนาะ ในราคา ก็แตกต่างกันไปเนาะในแต่ละต้นแต่ละหน้าไม้เนาะทางสวนของเรา ก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะถ้าใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นั่นผู้ช่วยจะเข้ากล้อง ก่อนที่จะเจอบอนสีสวยๆเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะจ๊ะ ค่าจัดส่งก็ยังเหมือนเดิมเนาะถ้าแบบโอนก็60 บาทจ้าถ้าเก็บเงินปลายทางก็80 บาทนะจ๊ะ มาพบกับบอนสีต้นที่หนึ่งกันได้เลยนะจ๊ะ เจอกับต้นที่หนึ่งเลยจ้า ต้นที่หนึ่งมีชื่อว่ารัตนสินเนาะ ดูป้ายแล้วนะป้ายมาแล้วจ้า ป้ายสวยๆเลยในราคา80 บาทนะจ๊ะ แล้วก็ดูหลอดใหม่เนาะหลอดใหม่มาแล้วแดงทั้งใบเลย สวยๆเลยจ้า รัตนสินนะจ๊ะ80 บาทเท่านั้นจ้าต้นใหญ่ๆเลยเนาะ ต้นที่สองจ้า รัตนสินเหมือนกันเนาะอันนี้จะเล็กกว่าเตี้ยกว่าเนาะแต่ความสวย สวยกว่านะจ๊ะดูแดงทุกใบป้ายทุกใบเลยจ้าดูใบล่าสุดใบนี้เนาะแทบจะหาเขียวไม่เจอเลย80 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ต้นที่สามจ้า มุกดาหารเนาะ ป้ายสวยๆเลยหลอดใหม่มาแล้วจ้า ในราคา80 บาทนะจ๊ะดูหลอดใหม่เนาะนี่แดงป้ายสวยเลยความแดงมาแล้วจ้า สวยๆเลยเนาะมุกดาหารนะจ๊ะ ต้นที่สี่จ้า มุกดาหารนะจ๊ะมีสองต้นเนาะมุกดาหารมีสองกระถางนะจ๊ะ80 บาทเท่านั้นนะจ๊ะตับจังหวัดเนาะสวยๆเลยเป็นบอนหน้าเก็บหน้าสะสมเนาะ จะเริ่มหายากแล้วเนาะบอน ชื่อนี้เนาะ สวยๆเลยจ้านี่ใบล่าสุดเขาเนาะ ต้นที่5จ้าระยองเนาะตับจังหวัดยังมาอยู่ระยองจ้า เป็นบอนหายากนะระยองเนี่ยทำยากมากเลยทำออกมาก็ไม่ค่อยจะป้าย ต้นนี้รับประกันป้ายแน่นอนจ้ารอดใหม่ออกมาแล้วนี่ป้ายแดงยังสวยเลยเนาะ80 บาทเท่านั้นจ้า ระยองนะจ้า ต้นที่6จ้ายังเป็นระยองอยู่นะจ้า สวยๆเลยรับประกันความป้ายเนาะหลอดใหม่ออกมาก็แดงมาแล้วจ้า80 บาทเท่านั้น ต้นที่7จ้า นี่ นพเก้านะจ๊ะ ปลายสวยๆเลยรอดใหม่แทงมาแล้ว100 บาทนะจ๊ะนพเก้าจ้าดูความด่างเนาะ สวยๆเลย ต้นที่8จ้า ดูความสวยของเขาก่อนเนาะความเปิดความป้ายของเขาเนาะ เพชรบ้านปทุมนะจ๊ะ สวยๆเลย ต้นที่8จ้าเพชรบ้านปทุมเนาะดูความป้ายความเปิดของเขาเนาะแดงสวยมากเลยในราคา120 บาทจ้า สวยๆเลยนะจ๊ะ เป็นฟอร์มกอแล้วเนาะ หลอดใหม่มาแล้วเพชรบ้านปทุมจ้า ต้นที่9ด่างเกยชัยจ้า120 บาทจ้าต้นนี้ ดูความป้ายความเปิดของเขาเนาะสวยจริงๆเลยสมกับชื่อด่างเกยชัยเลยเนาะด่างจริงๆ120 บาทนะจ๊ะเก็บสะสมไว้เนาะ ต้นที่10จ้า บอนใบกลมเนาะเรียกทรัพย์นะจ๊ะ สวยๆเลย80 บาทเท่านั้นจ้า ต้นที่10เนาะนี่ดูเลยจ้าความสวยของเขา บอนใบกลมเนาะ80 บาทเท่านั้นจ้า ต้นที่11จ้า ยอดมงกุฎเนาะ บอน rare item เมื่อปี64เนาะ rare item เลยยอดมงกุฎนี่ ราคาต้นขนาดนี้ต้องราคาหลักพันเนาะแต่ตอนนี้อยู่ในราคาหลักร้อยจ้า100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สวยๆเลย ด่างแน่นอนเนาะรับประกัน ต้นที่12จ้า เบญจรงค์น้ำทองเนาะ ดูความป้ายของเขาเนาะดูเขาด่างเนาะ รับประกันเลยว่าด่างแน่นอนโอ้ดูความด่างของเขาสวยๆเลย เบญจรงค์น้ำทองนะจ๊ะในราคา80 บาทนะจ๊ะ ดูว่าสวยมากขนาดไหนเนาะ ทำออกมากว่าจะป้ายเนาะโอ้โห บางทีออกมาเขียวปีเลย นี่ไม่รับประกันเลยว่าไม่เขียวแน่นอนป้ายมาแล้วจ้า ต้นที่13เนาะ สวยๆเลยไม้ด่างเนาะพรเจ้าสัวนะจ๊ะ พรเจ้าสัวหน้าชมพูเนาะหายากนะบอนหน้าเนี้ยพรเจ้าสัวส่วนมากจะเป็นเขียวเนาะเขียวขาว อันนี้หน้าชมพูเนาะแดงชมพูสวยๆเลย พรเจ้าสัวจ้า ในราคา180 บาทนะจ๊ะ ต้นที่13จ้า ด่างทุกใบเนาะด่างสวยจริงๆออกมาไม่แตกต่างกันเลยเนาะ หน้าเดียวกันหมดเลยเป็นหน้าชมพูเนาะสวยๆเลยยิ่งใหญ่ยิ่งสวย พรเจ้าสัวจ้า180 บาทเนาะ ต้นที่15จ้า ต้นนี้สวยมากเลยนะเดี๋ยวให้ดูให้ใหญ่เถอะเขาจะสวยจริงๆเลยต้นเนี้ย ดูความชมพูความ เปิดของเขาเนาะขอด่างมากเลย180 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ พรเจ้าสัวจ้า ต้นที่16นะจ๊ะ ดูใบนี้เนาะปลายเปิดมาแล้วเปื้อนมาแล้วด่างมาแล้วเนาะ รับรองไม่มีหลุดด่างเนาะ ด่างขาวด่างชมพูเลยต้นนี้ ในราคา180 บาทจ้า ต้นที่17นะจ๊ะโอ้โห จะสวยไปไหนเนี่ย สวยได้ใจจริงๆเลยตากล้อง หายากนะพรเจ้าสัวหน้าเนี้ยไม่ค่อยมีหรอก ทำออกมาส่วนมากจะเป็นด่างเขียวเขียวขาวเนาะ อันนี้เป็นชมพูจ้าชมพูมีขาวมีเขียว สวยมากเลย ต้นที่18จ้าไม่ยอมแพ้กันเลยเนาะความสวย บอนมีหัวแล้วนะจ๊ะบอนเริ่มลงหัวแล้วเนาะ แล้วเป็นทรงพุ่มทรงกอดีจังเลยเนาะแล้วดูความสวยของเขา เลี้ยงตั้งโชว์โอ้โหสวยจริงๆต้นที่18นะจ๊ะ180 บาทเท่านั้นจ้า ต้นที่19จ้า โอ้โหสวย ใบเริ่มยาวออกมาแล้วดูความด่างของเขาเนาะ ซื้อไป เอฟไปสัก2ต้นเนาะไปใส่กระถางใหญ่ตั้งเป็นฟอร์มกอสวยมากเลย180 บาทเท่านั้นจ้า ต้นที่20โอ้โห อย่าพลาดกันเลยนะต้นนี้อย่าพลาดดูใบล่าสุดเขา เป็นไงนี่ดู เพิ่งกางออกมาเลยหลอดเขา สวยจริงๆโอ้โหใบนี้สวยมากไม่รู้กี่สีเลยในหนึ่งใบ ต้นที่20นะจ๊ะ180 บาทจ้า จ้านี่ก็เป็นทั้งหมดเนาะ22 ต้นจ้าของ EP นี้เนาะ บอนมันเริ่มมีน้อยแล้วเปิดตู้มามันยังโตไม่ทันเนาะเดี๋ยวไว้รอ EP หน้า จะเป็นบอน ลูกไม้เนาะอันนี้จะเป็นบอนมีชื่อไปก่อน ต้นนี้ก็เริ่มมืดแล้วเนาะฟ้าครึ้มแล้วภาพมันอาจจะมืดๆมัวๆไปหน่อยเนาะถ้าใครสนใจบอนสีของสวนของเราก็ โทรสั่งมาได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ 0809377399 จ้าไม่งั้นก็สแกน QR code ตรงมุมจอนะเนาะทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะ พูดทุก EP เลยอย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะเป็นการขายของนิดนึง ก่อนที่จะจากกันจะไปเนาะก็ ฝากด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า